สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามเพจฟอร์ดโปรสุดแรง by หนูนุ้ยนะคะ ตอนนี้นะคะนุ้ยอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนนะคะ มาดูรถแต่งรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น XLT 4 ประตูนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาขายอยู่ที่ 857,000 บาท เดี๋ยวนุ้ยจะพามาดูทีละจุดเลยนะคะ ว่าคันนี้เสริมหล่ออะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกันชนหน้า F150 spider นะคะ มีอะไรบ้าง มีกันชนข้างหน้านะคะ แล้วก็มีไฟตัว C LED ให้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมติดกระจังหน้านะคะ FORD Ford สีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ LED ให้ 3 จุดแบบนี้เลยค่ะ เท่มากๆเลย ต่อมานะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ เป็นรูปม้าสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ดูเท่มากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะติดเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านนะคะ พร้อมติดไฟหน้า Mustang เต็มระบบให้นะคะ มีไฟ3ขีดพร้อม daylight นะคะ แล้วก็ไฟลูกแก้วเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ดูเท่มากๆเลย ถัดมานะคะ ด้านข้างกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นเซตเดียวนะคะ กับชุดกันชนหน้าเลยนะคะค่ะต่อมานะคะมาดูด้านล่างกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้า request มานะคะ อยากได้เป็นล้อแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ยางก็จะเป็นยางของ Bighorn นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/75 นะคะ ขอบ 16 นะคะ หน้ายางจะเป็นหน้ายางใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ดูเท่มากๆเลยค่ะถัดมานะคะในส่วนของตัวครอบต่างๆนะคะนี่ก็จัดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเบ้ากันรอยประตูนะคะ สีดำด้านนะคะ ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดราวหลังคามาให้ด้วยค่ะถัดมานะคะที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะติดในส่วนของตัว roll bar นะคะ ขายาวนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ ดูเท่มากๆเลยค่ะต่อมานะคะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ อันนี้จัดให้พิเศษเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ เป็นผีเสื้อนะคะ เป็นลมดำแบบนี้เลยนะคะ เสริมความหล่อให้กับด้านหลังของรถเลย พร้อมติดตัวฝาท้ายนะคะ เป็น Ford นะคะ FORD Ford สีดำตัดขอบแดงนะคะ แล้วก็ติดกันชนท้ายของ Outlander มาให้เรียบร้อยค่ะ ดูเท่มากๆเลยค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับรีวิวรถแต่งคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบแต่งสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0849086556 นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ inbox ของเพจนุ้ยก็ได้นะคะ โปรสุดแรง by หนูนุ้ยนะคะ ก็ถ้ายังไงก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ